ไข่เจียวบุฟเฟ่
คนใดที่ถูกเจียว คนเดียวที่ถูกใจ ตลาดโต้รุ่งเทศบาลกบินทร์มาเดินแวะชิม กินได้ยันดึก
ตักให้เต็มอันนี้เลย นี่หนึ่งถ้วย 30 บาท มีกะเพราด้วย เคยกินแล้วแล้วมาซ้ำอร่อย ขายตรงนี้ทุกวันเลยใช่ไหมจ๊ะ อันนี้ของแอดมิน ทุกคนใส่ตามหมดเลยใส่พริกใส่พริกอร่อย ไข่เจียวฟูๆ30 บาทเท่านั้นหัวหอมทอดกรอบๆ อร่อยขายอยู่ตรงตลาดโต้รุ่งตรงข้ามกับร้านไก่มะกัน เริ่มต้นไม้ละ 5 บาท แล้วก็ 10 บาท เขาใส่ถ้วยอย่างดีเลยนะ มีสองน้ำน้ำดำหม่าล่า เอาน้ำดำค่ะ แหล่งรวมของอร่อยยามค่ำคืนของกบินทร์ แล้วก็มีร้านหมูสะเต๊ะป้าใจก็อร่อย มาเลยดึกๆเนี่ยมาได้ ร้อนมาก อ๋ออยากกินอะไรก็ใส่ได้เลย 5 บาท 10 บาท คนที่กินน้อยสุดเท่าไหร่อ่ะที่เคยขายอ่ะ
20 บาทพี่
20 บาทก็ขาย อ๋อเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย อ๋อเออดีดี น้ำจิ้มก็อร่อย น้ำหม่าล่าอยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อยบอกได้ ใครหิวหิวก็แวะมาได้ แถวนี้ของอร่อยเยอะมาก หมูสะเต๊ะร้านนี้ก็อร่อย ใครมาหิวก็มาได้เลย
มีร้านอร่อยอีกหลายร้านที่เราแวะกินประจำ ใครว่างแวะไปได้เลยตลาดโต้รุ่งเทศบาลตำบลกบินทร์